สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเพชรก็จะขอมารบกวนเวลาน้องบีนิดนึงนะคะ คือน้องบีเนี่ยเป็นน้องสาวของสามีเพชรนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพแบบเรียกว่ากระทันหันไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะแล้วก็มีการผ่าตัดไปแล้วแล้วปัจจุบันก็ฟื้นฟูกลับมาได้นะคะก็อยากจะทำคลิปนี้เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะเผื่อคนที่ทุกวันแข็งแรงอยู่แล้วเอ๊ะอยู่ดีเจอปัญหาสุขภาพขึ้นมาแล้วจะรับมือกับมันยังไงแล้วก็แก้ไขยังไงนะคะ ค่ะก็อยากให้น้องบีแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อสุนันท์สวัสดิ์นามสกุลสวัสดิ์ศรีนะคะ
ค่ะอายุเท่าไหร่คะ
อายุ 49 ย่าง 50 ค่ะ
ค่ะ
อาชีพก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
อ๋อค่ะก็น้องบีก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพอะไรคะ
ปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อตอนต้นปี เรารู้สึกปวดท้อง แต่ก็อาการไม่รุนแรง
อืม
แต่ก็มีความรู้สึกคลื่นไส้ด้วย
อ๋อ
เราก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แล้วก็คุณหมอเขาก็วินิจฉัยออกมาว่าเราเป็นแค่ลำไส้อักเสบ
อืม
จึงให้ยากลับมาทานที่บ้าน
อ๋อ
เราก็ทานได้ประมาณ มันก็อาการมันก็ดีขึ้นได้ประมาณสัก 5-6 วัน เราก็
ค่ะ
ปวดท้องอีก แต่ก็ยังคิดว่าธรรมดา
อืม
เราก็เก็บอาการไว้นะอีกสัก3-4
อืม
วันเราจึงไป มันก็ทีนี้อาการก็แรงขึ้น
อืม
มันก็ แต่ท้องเนี่ยเริ่มบวมขึ้นละ
อ่า
เราก็เลยกลับไปหาหมออีก
อืม
ครั้งที่สอง แต่ครั้งที่สองเนี่ยก็คือพอดีมันเป็นวันอาทิตย์
อ่า
เราก็เจอแต่คุณหมอทั่วไปเนาะ
อ๋อ
เพราะว่า เขาก็เหมือนว่าวันอาทิตย์ก็มีแค่คุณหมอทั่วไป หมอก็ดูแล้วเห็นท้องบวมเขาก็เคาะเคาะดูเขาบอกมีแก๊สในกระเพาะเยอะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นก็ เอายาลดกรดไปกิน
อืม
แล้วคุณหมอก็บอกว่า ก็เลอแล้วก็ผายลมให้หมอหน่อยนะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ท้อง ในท้องเนี่ยมีแต่ลมทั้งนั้นเลย
อ๋อ
เราก็โอเค แต่เราก็เริ่มมาเอะใจ เพราะเราก็เริ่มมานึกได้ว่าเราก็ไม่ได้ผายลมมา หลายวันแล้วนะ
อืม
ทำไมเราผายลมไม่ได้ แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก
เออ ผายลมนี่เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะอ่า
เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้ว เราก็
อืม
รับยามา นั้นไม่เกิน3 วันทีนี้ทนไม่ไหว เพราะตอนนี้ท้องแข็งเลย
อืม โอ้คือรับยามาแล้ว3 วันก็ยังผายลมไม่ได้
ไม่ได้ เราก็ผายลมไม่ได้
อืม
แล้วเราก็มาเริ่มเอะใจว่าทำไมเราขับถ่ายไม่ได้เลย ไม่ออกเลย
อ๋อกี่วันกี่วันที่ขับถ่ายไม่ได้
ก็รวมเบ็ดเสร็จตั้งแต่เริ่มที่ปวดท้องครั้งแรกแรก
อืม
ก็2 อาทิตย์ได้
โอ้2 อาทิตย์แน่อ่า
คราวนี้เรามาหาหมอครั้งที่3เลย
อืม
คุณหมอก็ดู จาก เอกสารเดิมที่
อืม
ในระบบเขาว่าเรามีการตรวจมาแล้วอะไรแล้ว
อ่าอ่า
ก็มันเหมือนกับมันก็เหมือนว่าเดิมแต่คุณหมอเขาก็ดูเอ้ยมันก็อาการเดิมๆซึ่งยาเราแก้ยาฆ่าเชื้อของลำไส้อักเสบเขาให้กินไปแล้วอะไรก็หมดแล้ว
อืม อ่า
ก็เลยคุณหมอเหมือนจะเขียนยา
อืม
ให้มากินกับทานกลับบ้านเหมือนเดิมเราก็เลยแย้งคุณหมอกลับไป
อ๋อ
ว่า ตอนเนี้ยคือไม่ได้ถ่ายมา2 อาทิตย์แล้ว
อืม
ผายลมก็ยังไม่ได้เลย
อืม
คุณหมอก็เลย อ่ะคุณออกไปนอนไปนั่งข้างนอกก่อน เขาหมอเขาติดต่อหมอเฉพาะทาง ทันที คุณหมอเฉพาะทางก็เลยโทรกลับมา
อืม อืม
ผ่านพยาบาลแล้วสอบถามอาการ
อืม
พอบอกอาการไปคุณหมอก็ถามว่าเคยผ่าตัดอะไรไหมมาก่อนไหมไม่เคย
อืม อืม
แล้วมีญาติอะไรที่เคยเป็นอาการแบบนี้ไหมก็บอกไม่มี
อืม
คุณหมอก็เลยบอกว่า พยาบาลก็บอกทำเรื่องนอนโรงพยาบาลเลยค่ะ
อ๋อ admit เลย
แอดมิดวันนั้นเลย
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็พอ ระหว่างที่นอนรอ อยู่2 วันก็คือ คุณหมอเขาก็ เอายามาให้กินเป็นพวกยาถ่ายเหน็บ
อืม อืมอืม
ทั้งเหน็บทั้งถ่ายทั้งสวน
อ่า
ไม่ออก
อืม
ก็คือไม่ออกเลยพอเขา
อ่า
วันที่3หมอ มาตรวจตอน 11 โมง
อืม
หมอบอกว่าบ่าย 2เข้าห้องผ่าตัดเลยนะคะ
อ๋อ
ก็คือผ่าตัดวันนั้นวันที่3 1 อาทิตย์
อ่าสุดท้ายคือผลคือ
เป็น มะเร็งระยะที่2เข้าสู่ระยะที่3
อืมเป็น
แต่เราโชคร้าย
มะเร็งลำไส้
มะเร็งลำไส้แต่เราโชคร้ายตรงที่ว่า คุณหมอได้นำลำไส้เนี่ยออกมาไว้ด้านนอกส่วนหนึ่ง
อืม อ๋อ
เพราะว่าตอนที่ผ่า เรามีของเสียในท้องเยอะ
อืมก็เราไม่ได้ถ่ายต้อง2
มัน
อาทิตย์กว่า
ใช่มันจึงทำให้ด้านหนึ่งมันใหญ่
อืม
อีกข้างนึงมันเล็ก มันจึงมีรอยต่อค่อนข้างห่าง
อ๋อ เนี่ยเอามือคลำตำแหน่งลำไส้ที่เขาเอามาโผล่ออกมาข้างนอกอ๋ออยู่ตรงนั้นแล้วมันคือเวลาที่เราขับถ่ายจะออกมาทางนั้น
ใช่ ขับถ่ายจะออกมาด้านนี้
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันจะเป็นการขับถ่ายแทบจะตลอดเวลา
โอ้ลำบากอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่า คือด้วยที่ว่ามันเป็นแค่ลำไส้
อืม
มันไม่มีหูรูดเหมือนทวารหนัก
อ๋อ ควบคุมการหยุดไม่ได้
ใช่ เพราะนั้นพอนั้นเสร็จไม่ว่าเราจะกินน้ำมันก็จะออกมา
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ามันเหมือนว่าไอ้น้ำย่อยของลำไส้อะมันก็จะขับออกโดยปกติธรรมชาติของร่างกาย
อืม ค่ะ อันนี้พอรู้ว่าเป็นมะเร็งตอนนั้นตกใจไหม
ตอนที่คุณหมอบอกครั้งแรกที่ว่าผลแลบออกมาแล้วว่า
อืม
เป็นมะเร็งระยะที่2ค่ะ
อืม
เราอึ้งหนึ่งที่เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
อืม
กับอีกส่วนหนึ่งที่ว่านั่นเราก็คิดว่า เราก็ต้องอยู่ได้
อืม
เราก็ต้องไม่เป็นอะไร
อ่ะคิดบวกไว้ก่อน
คิดบวกไว้ก่อน
อืม
เพราะว่า ด้วยที่ว่า เราจะต้องทำ อะไรหลายๆอย่างปฏิบัติตามที่คุณหมอบอกเพื่อให้มีดำรงชีวิตอยู่ได้
อ่า อ่าเพื่อให้รอดนะ
ให้รอด
อ่าแล้วหมอเขาให้ทำคีโมกี่ครั้งอะคะ
หมอ คุณหมอเนี่ยหลังจาก บอกการผ่าตัดเนี่ยจะเป็นคุณหมออีกท่านหนึ่งแต่คุณหมอคีโมคุณหมอมะเร็งเนี่ยจะมีอีกท่านหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งคุณหมอมะเร็งเขาก็เดินทางมาดูอาการเราด้วย
อืม
คุณหมอ ที่พบที่คุยกับด้วยเขาที่เห็นผลตรวจเลือดผลอะไร
อืม
เขาก็เลยให้แค่8
อ่าแล้วตอนนี้ทำครบแล้วหรือยังคะ
ทำครบแล้วค่ะทำครบ 8รอบเลย
อ่า นี่หน้าตาไม่เหมือนคนทำคีโมเลยนะหน้ายังสดใสเนาะแล้วตอนทำคีโมเจ็บไหมทรมานไหม
ตอน ให้คีโมเนี่ยก็คือการให้คีโมมันจะมี2แบบ
อืม
คือแบบให้ทางทำให้เราอะทานยา
อ่า
เพราะว่าด้วยที่ว่าเราเป็นที่ ลำไส้
อืม
การทานยาเนี่ยมันจะส่งตรงมากกว่า ที่ว่าให้ทางใส่เส้นเลือด
อืม
เพราะแบบว่ามันไปลำไส้มันจะรับตัวยาได้เยอะได้ดีกว่า
อ่า
เขาก็เลยอยากให้เรากินเป็นทานยา
แล้ว ทรมานไหมตอนทำคีโม
ทรมานไหม ก็ไม่นะแต่มันจะมีผลข้างเคียง
อืม
ซึ่งเราก็รับรู้มาอยู่แล้วว่าทุกคนที่ให้คีโม
อืม
มันมีผลข้างเคียงทุกคนเพียงแต่ว่าจะมากจะน้อยจะอาการอะไรก็แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคน
อืม อืม อืม
ซึ่งเราอ่ะ คุณหมอก็บอกว่าเท่าที่หมอดูมา คุณผลข้างเคียงน้อยที่สุดนะ
เนาะ
เพราะ
อืม
เขาก็แบบเพราะว่าดูแล้วผลตรวจเลือดทุกครั้ง
อืม
ดีทุกครั้ง
อืม
สามารถให้ยาคีโมได้ต่อเนื่อง
อ่า
เพราะทุกครั้งก่อนที่หมอจะสั่งยาหมอเขาจะให้ทำการเจาะเลือด
อืม แล้วมีเทคนิคหรือเคล็ดลับอะไรทำไมเราถึง มี side effect ของคีโมน้อยกว่าคนอื่น
อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ชาย ให้เราทานวิตามิน
อืม อ๋อ
ซึ่งตอนนั้น เราก็คิดว่า มันคงเป็นวิตามินที่ขายตามท้องตลาดทั่วไป
อ่า
เราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเรา ตั้งแต่ใช้ชีวิตมาเราก็ไม่เคยทานวิตามิน
อืม อ๋อค่ะ
เพราะว่าอาจจะเพราะ ตรงส่วนนี้เราก็คิดว่าเป็นวิตามินธรรมดาแต่พี่ชายบอกว่าให้กินนะเพราะว่ามันเป็นวิตามินที่มันเป็นสารจากธรรมชาติ
แล้ว อ่า อืม อืม
เพื่อเสริมสร้างให้เราได้รับสารอาหาร
อืม
ที่ สมบูรณ์ทำให้ร่างกายแข็งแรง
อืม
เราก็กินเราก็เลยอ่ะ ก็ในเมื่อเราเป็นแล้วเราก็ต้องทำร่างกายให้แข็งแรงเพื่อที่ว่าจะดำรงชีวิตต่อ
อ่า อ่า จะได้สู้กับคีโมด้วยนะ
จะได้ สู้กับยาด้วยอะไรด้วย
อ่ากินทีเยอะไหม
เยอะในปริมาณเยอะ
ไหนทำมือให้ดูหน่อย
ก็ ประมาณ อย่างน้อยก็ประมาณ40-50 เม็ด
โอ้โหเหรอ
เพราะว่ากินมันเราไม่ได้กินแค่ตัวเดียว เรากินหลายๆตัว
อ่า อ๋อกินอะไรบ้างคะ
ก็ที่กินก็จะมี น้ำมันพวกน้ำมันปลา
อืม
อันนี้จะไป เรื่องการอักเสบ
อ๋อ
ของร่างกายแล้วก็วิตามินซี
คือลดการอักเสบวิตามินซีอ่า
ลด วิตามินซีนี้กินเยอะหน่อย
อ่าสู้มะเร็งได้อ่า
วิตามินซีนี้กินเยอะกินทีก็50ประมาณ50 เม็ดแต่แบ่งย่อย
โอ้ ค่ะเป็นมื้อเป็นมื้อไป
เป็นมื้อไป
อ่า
แล้วก็มี คลอโรฟิล
อ่า
แล้วก็มีไอ สะ ผักและผลไม้
อ๋อเพราะว่าเรากินผักโดยตรงไม่ได้เนอะลำไส้ใช่ไหม
ใช่กินผัก
มันยังย่อยไม่ได้
มันยังคือการย่อยมันยังไม่ดีเพราะว่า
อ่า
ลำไส้บางส่วนถูกนำออกไป
อ๋อ
ไงมันก็ไม่ครบ
อืมแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าเรียกว่าคีโมจบแล้วก็ผลร่างกายตรวจเลือดล่าสุดเป็นไงคะหมอว่ามันเป็นไงบ้าง
ตรวจเลือดล่าสุดเนี่ยก็คือ ตรวจครบหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะ
อ่า
เป็นความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดค่าความดันเบาหวาน
อืม อืม
แล้วก็ ตรวจเอ็กซเรย์ปอดตรวจคลื่นหัวใจ ทุกอย่าง
อืม ค่ะ
หมอบอกว่าปกติทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อืม
คือไม่โอเวอร์ แล้วก็ไม่ต่ำอยู่ในกลางๆที่ว่าพร้อมที่จะเข้ารับการผ่าตัดอีกครั้ง
อ่า อ่า อ๋อ ผ่าอีกทีนี่คือจะเก็บไส้เข้าไปแล้วล่ะ
เก็บไส้เข้าไป
อ่าอย่างนี้เราก็จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วเนาะ
ใช่
ก่อนหน้านี้นี่คือเราเป็นจิงโจ้ใช่ไหม
อ่าใช่
<laughs> มีถุงติดตัวไปด้วยตลอด
มีถุงหน้าท้องติดตลอด
นะเก่งมากเลยเราเป็นจิงโจ้มากี่เดือนแล้วเนี่ย
ก็ ตั้งแต่กุมภาค่ะ
โอ้ก็นี่
ประมาณ10 เดือน
10 เดือนเนาะก็เกือบปีนะอ่าก็เราก็จะคลอดจิงโจ้ออกมาแล้วนะ <laughs> แล้วทีนี้